พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
การนั่งกรรมฐานเป็นการพิสูจน์ความถูกต้อง เหตุผล มานั่งกรรมฐานไม่เสียเงินนะที่ดีไปเอาเงิน ขอฝากไว้อย่างนี้อย่างที่กล่าวมาเราช่วยทุนการศึกษามาก ไปสหรัฐนะบอกคุณมงคลไว้180,000หมดเลยนะ ทำบุญให้แก่โรงเรียนแก่วัด 30,000 20,000 ทำหมด แล้วก็เป็นการทุนเสริมสมองเด็กเราไม่ได้เรียนปริญญามาแต่เรามีบุญอยู่ในใจอธิษฐานให้ลูกศิษย์ไปนอก ปณิธานในใจมีอยู่แล้วมันมีทุนอยู่จึงอธิษฐานขึ้น อธิษฐานให้ลูกศิษย์เป็นด็อกเตอร์นี่บางวันที่1นี่ส่งไปนอกแล้ว เยอรมันฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ไปต่อด็อกเตอร์ นี่กุมภานี่จะกลับจากอินเดียอีก4ปริญญาเอกนะ ของเรานะลูกศิษย์เราเป็นปริญญาเอกนะ ขอฝากไว้อย่างนี้เนี่ยทุนเสริมสมองเด็กอยู่ในใจเราช่วยนักเรียนให้เรียนหนังสือ เราไม่ได้เรียนกับเขาช่วยไปช่วยมาเราก็มีบุญอยู่ในใจ ขอให้ลูกศิษย์คนนี้เป็นด็อกเตอร์ขอให้ลูกศิษย์นี้เป็นอธิบดี ปีนี้ลูกศิษย์เข้าโรงเรียนนายอำเภอไปได้10 คน เป็นนายพล7 คนเป็นผู้ว่าการจังหวัด3เป็นรองผู้ว่าการ2เป็นผอ. 16 คนผู้อำนวยการ เดี๋ยววันนี้เป็นอีกคนแล้วเนี่ยโอ้คนนี้เป็นอีกคนแล้ว อายุก็ไม่มากอาวุโสก็ไม่มากผู้อำนวยการกองโลหกรรม กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงอุตสาหกรรมคือคุณวิจิตรสกุลจันทร์พร้อมด้วยครอบครัวมาในวันนี้ เป็นผู้อำนวยการกองแล้วไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ย อายุไม่มากอาวุโสยังมีอีกทำไมเป็นได้บุญกุศลพอ บุญกุศลพอ เป็นได้ไม่ต้องไปแย่งเขาหรอกถ้าบุญกุศลเราไม่พอนะเอารถไปลากช้างไปฉุดก็เข้าไปไม่ได้ จำไว้อยู่ตรงนี้นะ ถ้าบุญส่งกุศลช่วยรวยทุกคน สร้างบุญไว้สิ
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง